ทีมที่แพ้จะต้องถูกลงโทษ
ฮะ
โดยการโดนคุณแสงมณีนั้นเตะ
ฮะ
เดี๋ยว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 ไอ้แสง
ขอนี่ขอนี่
เรียกเขาไอ้แสงแล้วเราเรียกเขาไอ้แสง
แจ็คแจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ว้าย ไม่ได้
หยุดขอมาหยุดหยุด
เอาพูด
ไม่เคยเล่นกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลิ้ม
แม่ริม
แม่ลิ้ม
แม่ริม
เออแม่ริม
ถูกแล้วไง
มันโดนมัน
ต้องลองดู
ก็นี่อันนี้ก็คือสิบห้าคะแนนใช่ไหม
เราได้สิบห้าคะแนน
เฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นมึงจ่ายกูโดนไอ้แสงเตะแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้ว
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่มีแต่เสียงเฮและเสียงฮากับรายการวันเฮบ้านฮาของสามพิธีกรป๋อมแป๋มดีเจนุ้ยใบเฟิร์น
ไปไป
อ๋อตกบันไดตกบันได สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยสวัสดีใบเฟิร์นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลงดีๆไม่ได้
เออ
ขอตกบันไดเอง
อาต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่วันเฮบ้านฮา เช่นเคยเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยไปนอนค้างบ้านเพื่อนหรือว่าไปทำกิจกรรมสนุกๆที่บ้านเพื่อน
วันกงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนชอบไปบ้านเพื่อนไปทำหม้อแตกแล้วมันมีฝุ่น คงเก่าอะล่ะมันเป็นแบบหม้อมีฝุ่นอ๋อโกรธ ไอ้ที่แตกอะ เท่ากระดูกเท่ากระดูกบรรพบุรุษอะ
ไม่ต้องไปบ้านหนูนะย่าหนูเพิ่งตาย ไม่ต้องไป
ไม่ได้นะคะไม่ไปเราเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ความสนุกสนานแบบนั้นนะคะเรานำกลับมาให้ได้คิดถึงกันอีกครั้งนะคะกับเกมสนุกสนานในบ้านของคุณยายนะคะ
รายการของเราบอกเลยนะคะว่าใครดูต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ว่า
ว้าว ไม่รู้ฉันไม่รู้ทำอะไร
ไม่จริงเหรอ
ฉันไม่รู้ทำอะไรอยู่ดีๆสคริปต์มันก็มาแล้วมันก็เป็นจุดดดไข่ปลาให้
แล้วก็
โอ้
ว้าว ดูรายการของเราแล้วจะรู้สึก
โอ้ย
พร้อมเพรียงพร้อมเพรียงมาก
พร้อมเพรียง
แต่ไม่ได้สนุกเฉพาะในสตูเท่านั้น
ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็สนุกได้ด้วยด้วยการ
ยังไง
เล่นผ่าน Twitter นะครับเข้ามาทายสิฮะว่าทีมไหนจะชนะถ้าเลือกทีมนุ้ย
ให้ทำยังไง
ก็กดติดแฮชแท็กแล้วก็บอกทีมนุ้ยพร้อมกับลูกทีมของนุ้ย
ค่ะ ถูก
ถ้าเลือกทีมเฟิร์น
ก็ให้แฮชแท็กนะคะมาที่ทีมเฟิร์นอ่า
เขาเล่นครบสามเกมปุ๊บสรุปอะไรยังไงได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณตอบถูกเขาจะโอนเงินไปให้คุณ
เข้าบัญชีเลย
เข้าบัญชีเลย
โดยที่ไม่ทำอะไร
ใช่
อย่าลืมวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่นะจ๊ะ เอ้าวันนี้หัวหน้าทีมทั้งสองคนเนี่ย
ฮะ
จ้ะ
คัดลูกทีมมา เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนฮะยาย
อ่า อ่ะของนุ้ยก่อน
ทีมเราเน้นกำกล้ามซิกแพค
อ๋อ
เออ งั้นไปพบกับลูกทีมของนุ้ยเลยครับพี่หยวนแล้วก็บิ๊กทองพง
ได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่นี่ไม่ห้ามไม่เพิ่มเลยเหรอ
กำลังจะมองอยู่จะไปไหนกันมาก่อน
ไม่อยาก ไม่พี่ ไม่ค่อยอยากห้ามเท่าไหร่เพราะแขกรับเชิญที่มาก็ไปอย่างนี้หมดทุกคน
เล่นไปซ้ำแล้วด้วยเล่นซ้ำแล้ว
ใช่
เออ
ด้วย
นี่ยายทีม
ยังไง
ทำไมจ๊ะ
นุ้ยเน้นซิกแพคไม่เชื่อใช่ไหมฮะอ้าวว้ายตายแล้ว
เออ
ยังไง
คุณไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่มีใครเดี๋ยวไม่มี
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เขา
ใครเขาคัดค้านเลย
ใช่หรือเปล่า
ผมผมว่าคนทั้งประเทศเขารู้อยู่แล้วว่ามีซิกแพค
ใช่หรือเปล่า
แต่บางคนไม่เชื่อ
บางคนไม่เชื่อ
บางคนบอกว่าถ้าไม่ได้เห็นกับตาจะเชื่อได้ยังไง
อ่าคุณผู้ชมในในห้องส่งอยากเห็นไหมจ๊ะ
อ่ะ ไหน
อย่า
อ่าถ้าอยากได้เลย
ไหนไหนพูดมา
เดี๋ยว
ของใครก็อยากของ
ไม่ได้
ยายของพี่บิ๊กเขาสิ
ใครอ่ะ อ้าว
รายการเชิญอาสีเทามาด้วยเหรอ
ไม่เขาตอบฉันไม่รู้ว่าเขาหมายถึงฉัน
อาสีเทาเลยเหรออาสีเทาเลยเหรอ
อ่ะล้วงล้วงล้วงกันเลยอ่ะล้วง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห ยืนทำไม
อันนั้นอะไร
คืออะไร
อันนั้นอะไร
เอ้ยได้เลยเหรอยาย
กางเกงผ้ามันบาง
พี่
ฮะ
พี่คิดว่าพี่เอาสองคนนี้มาแล้วคิดว่าทีมเฟิร์นจะไม่สามารถหาบุคลากรแบบนี้ได้
โอ้
อ้าวอ้าวนี่ตัวท็อปเลยนะ
เอาตรงๆเลยนะ
พี่ไม่รู้จักตัว top number one เหรอ
เออ
และเอาเขามาดีกว่า
เอามาเอามาอยากเห็น
งั้นเชิญแขกรับเชิญของเฟิร์นค่ะพี่แท็กและคุณแจ๊
ใคร
ค
สวัสดีครับสวัสดีฮะ ไป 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 ไปไปไป โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนักเลงมาเลยนักเลงมาเลย
มาดิ
มาดิ อะไรอะไรโอ้โห
เกมโชว์แล้วเว้ย
เออ
ยังไง
ทำไมอ่ะ
แพ้ไม่ได้ทีมผมแพ้ไม่ได้
ใช่นี่
เออ นี่แพ้ไม่ได้ไม่ว่าทีมมึงอยู่ฝั่งนู้น
บอก
ไปตรงนู้น
เออ อีบ้านี่จะพูดก็พูดแล้วทีมเนี่ยเรามีความโดดเด่นนะทีมพี่โดดเด่นด้านซิกแพคด้านกลาง
เออเออ
นี่ก็มีนี่ก็มี
ทีมเราทีมเราก็โดดเด่น
มาดิครับเว้ยกูไม่ได้ลายแค่ท้องเลยตูดกูก็ลาย
ไม่ต้อง มึงภูมิใจตรงไหนเนี่ย
คุณแทนเนี่ยช่วงนี้จะมีแรงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เอาแรงไปเลี้ยงลูกหมดหรือเปล่าคุณ
เฮ้ยผมมีแรงผมมีแรงอยู่แล้ว พลังพลังผมเยอะ
อ่าเชิญเชิญเชิญเข้าไปนั่งในใน
เป็นไรทำไม
โอ้ย
ก็เขาบอกว่านั่งเหมือนบ้าน
อันนี้วันนี้ในแขกรับเชิญของเราเนี่ยดูดูดูเป็นทีมดูเป็นคนที่แพ้กันไม่เป็น
บ้าบอ ไม่ได้เลย
นะเพราะฉะนั้นกติกาของเราวันนี้นอกจากทีมที่ชนะจะได้คะแนนไปแล้ว
อืม
สะสมมันจะครบสาม สามเกมนะคะวันนี้เราจะเพิ่มบทลงโทษให้กับทีมที่แพ้ด้วย
ครับ อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
ปกติมีป่ะปกติมีป่ะ
ไม่มีไม่มี
ปกติไม่มี
ผมกับแจ็คมานี่คือมีเลยเหรอ
ถูกต้อง
ชิบหายแล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้น
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนคนทันไหม
แหมรายการรายการทีวีมันไม่ได้ทำอะไร
เออ
โหดขึ้นอยู่แล้วเออไม่ได้ว่าตอกเล็บไม่ได้อะไรหรอกอ่ะเพราะฉะนั้นขอเชิญบทลงโทษของเราวันนี้หน่อยนะคะ
เป็นอะไรฮะ
บทลงโทษสุดโหดประจำสัปดาห์กับแสงมณีนักมวยถ้วยพระราชทานและเข็มขัดแชมป์แปดเส้นทีมใครแพ้วันนี้โดนนักมวยเตะจุกแน่นอน
ทีมที่แพ้จะต้องถูกลงโทษ
ฮะ
โดยการโดนคุณแสงมณีนั้นเตะ
ฮะ
คือเตะเตะเบาๆใช่ไหม
นี่เดี๋ยวผมยืน
ไม่เอาไม่เอา
เออจะได้
อ่ามา
ไม่เอา
รู้ระดับจะได้รู้
ผมยืน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิ๊กพี่บิ๊กไอ้บิ๊กบิ๊กแข็ง
ไม่เอา
ครับ
แรงกว่าเอาเอาน้องผมก่อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยโอเค
บอสเออเดี๋ยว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 ไอ้ไอ้แสง
แจ็คแจ็คแจ็ค ขอนี่ขอนี่
เนี่ยเรียกเรียกเขาไอ้แสง
แจ็คแจ็คแจ็ค
แล้วเราเรียกเขาไอ้แสง
แจ็คแจ็ค
ไม่เอาแล้วเบาเบา
แจ็คอย่างนี้ให้เขา
เบาๆ
ทีนี้มึงยอมแพ้ขึ้นมา
ใส่ใส่ใส่
เออเออ
ไม่ได้ใส่อะไรเนี่ยให้กูอย่างเงี้ยเอาความ
ใส่
มัน
เออ
ต้องวาง
โอ้โหตบสักทีตบสักที
ไปล้างมือด้วย
อ่ะ
อันนี้
ฮะ
แขนจะหัก
เออเอาอย่างนี้แหละแขนหักเลยเหรอ
เอายังไงที่มันแบบ
อันนี้นี่ครับ
เอา
ไม่ได้แล้วแสง
อ่าอ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห อย่าให้โมโหดิวะ
อ่าอ่าขอเสียงปรบมือให้กับ คุณแสงมณีและเทรนเนอร์หน่อยเดี๋ยวไว้ไปลุ้นตอนแข่งแพ้เอาดีกว่า
เต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลยอ่ะ
โดนทุกคนเลยเหรอ
โดนทุกคน
หมายถึงเฟิร์น
เฟิร์นก็โดนเหรอ
เฟิร์นก็จะต้องโดนด้วย
หัวหน้าด้วยเหรอ โดน
เฟิร์นต้องโดนด้วยเหรอ
โดนดิ
อ่าไม่อ่าแต่ในฐานะที่เฟิร์นเป็นผู้หญิงเดี๋ยวถ้าเกิดเฟิร์นแพ้เฟิร์นเลือกได้แล้วกันว่าจะให้สมาชิกของตัวคนไหนโดนสองที
อ้าว เออ
ไอ้แจ็ค
คุณโดนดิ
โอเค
ทำอย่างไม่เคยโดน อ้าวอ้าวไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คแค่เตะอ่ะเออ
ก็เคยแต่ว่ามันก็เป็นเดือนแล้วที่ไม่ได้โดน
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
อ่ะ อยากเห็นแล้วอยากเห็นว่าใครจะโดนนะคะเพราะฉะนั้นเราไปที่เกมแรกของเราที่ห้องนั่งเล่นของคุณยายนะคะกับเก้าอี้ดนตรี
เออมันก็เป็นเดือนแล้ว
เก้าอี้ดนตรี ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมต้องแย่งเก้าอี้มานั่งให้ได้แข่งกันทั้งหมดสามรอบเมื่อเพลงหยุดทีมที่ได้นั่งเก้าอี้ตัวสุดท้ายถือว่าชนะไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเล่นทำไมวะสองคนเนี้ย
เราเราไปเล่นเกมสุดท้ายเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ลูกทีมเฟิร์นดมยาดมกันแล้ว
เออแล้ว
ทั้งสองคนดมยาดมแล้ว
อ่ะให้อวดอ้างกันนิดนึง
ยังหัวหน้าอีกเหรอ
ทีมหนูจะเอาเลย
พี่ดูตัวด้วยดิ
แจ็ค
อ่ะแจ็ค
อ่ะแจ็
คุณพูดไป
แจ็คแจ็คเก้าอี้ดนตรี
คพูดแจ็คพูดดิ
เอ้าไม่แน่อะไรเกิดก็ได้
เออ
เออ
เดี๋ยวต้องลองดูผมตั้งใจผมตั้งใจอ่ะ
มั่นใจ
ทีมนุ้ยและทีมนุ้ยมีอะไรอยากจะอวดอ้าง
ส่วนทีมเราพี่โชว์ไปบิ๊กโชว์ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่นี่เอาแค่นี้ดูแค่นี้พอ
มีเอาเข่าลงก่อน
ไม่ใช่แค่แจ็คที่กลัว กูก็กลัวมันเหมือนกันเนี่ย
เล่นเกม
เราอยู่ทีมเดียวกัน
ให้พี่แสงเตะผมเลยว่ะ
อ่ะได้งั้นแจกมาเตะ
เล่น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 พูดเล่นพูดเล่น
อ่ะเราพร้อมแล้วนะคะรอบที่หนึ่งของเก้าอี้ดนตรีมา
เฮ้ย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 โอ้พี่แจ๊คมาก่อนเลย
เร็วเร็วมันเหลืออยู่อันนึงมาเร็วโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง โอ้ยอย่าแย่ง โอ้ยอย่าแย่ง
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
โอ้ยอย่าแย่ง
หยุดพวกมึงหยุด
ขอพูดอย่างนะ
ว่า
วันนี้หนูขอเหลือเทปเดียวเลย หนูไม่เคยออกรายการไหน หนูเหนื่อยไวมากเลยอะ
ว่าโตโตกันจนป่านนี้ต้องให้กูอธิบายเก้าอี้ดนตรีกันอีกเหรอ กูไม่เคยเล่นกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยายโมโหไม่อะไรหรอก ไอ้พวกที่ใส่สูทยืนเพื่ออะไร ไม่เห็นช่วยไอ้กูเลยพอกูไปนู่นแล้วบอกคอยประคองคอยประกูจะตกนู่นอยู่แล้วมึงไม่มาเลย แม่งยืนอย่างเงี้ย
ว้ายยายเล็บหักอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยใครทำใคร
มึงอะแหละ
เอาใหม่
แข่งใหม่แข่งใหม่เอาไป
อันเนี้ยของหนู
ดนตรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไปดิแจ็ค
เฮ้ย มาจบ
มึงเนี่ยไปดิแจ็ค
เฮ้ย มาจบ
มึงเนี่ย มึง
ทำไมอะ ทำไมอะ
อะไร อะไร
เพลงอย่าเพิ่งรีบหยุดกูเหนื่อยอยู่เลย กูไม่กล้าเดินเข้าไป
ไม่จริงมึงท้อขนาดกูแวะจอดผูกเชือกรองเท้ากูยังได้นั่งเลยเนี่ย
มันหยุดไวไปแล้วพอมันหยุดอ่ะไอเนี่ยมันยังหมุนเยอะอยู่หนูเคยเข้าไปแล้วหนูปวดหัว
แล้ว
แล้วหยุดไม่หยุดคนเดียวหันไปบอกแทนมีมันเข้าไป
ไม่แล้ว ทิ้งกูไว้กับคนพวกนี้
ก็ พี่เพิ่งเลิกกับแฟนใช่ปะล่ะ
เออ
เนี่ยเออนั่นแหละ
เอาเพราะฉะนั้นนะคะ ทีมนุ้ยยังอยู่ครบนะคะทีมใบเฟิร์นเหลือใบเฟิร์นคนเดียวนะคะ
แล้วนี่รองเท้าใครเนี่ย รองเท้าไอ้เบิร์ด
โอ้โห แขกบ้านยายชุลมุนวุ่นวายกันใหญ่ ไม่มีใครยอมใครกันเลยครับ เพราะแค่เกมแรกก็เล่นเกมแบบไม่สนกติกา สงสัยว่ากลัวบทลงโทษสุดโหดประจำสัปดาห์นี้แน่ๆเลย ไปดูกันว่าช่วงหน้า ใครจะชนะไปในเกมนี้
เพิ่งเลิกกับแฟนใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยเออนั่นแหละ เบา เฟิร์นเฟิร์นเอาหัวเขาก่อน
บ้าน
เฟิร์นเอาหัวเขาก่อนนี่พี่ไปอดอยากมายังไงเนี่ย มั่นใจมั่นใจเกมนี้ถ้าใช้สมองนะไม่ใช้กำลังนะผมว่าผมชนะนะ
อ่า โอเค
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ
ชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ขนาดยาวๆนะ